สุดท้ายไม่อยากให้กลับ บ้านเร็ว อยากให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันก่อน หกโมงเย็นเจอเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ กับโปเตโต้เพราะฉะนั้นมาร่วมสนุกกันได้โซนถัดมาเลยครับกับ Water World นะฮะเครื่องดื่มโออิชิของเราสนุกสนานสาดกันให้มันเลยครับ เย็นชุ่มฉ่ำกับเครื่องเล่นต่างๆนะฮะสนุกสนานเลยไม่ว่าจะเป็นเกมนะฮะที่เขาบอกว่านำเข้ามาเลย อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงไปเล่นเกมกันได้นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวครับถัดมาเลยครับกับ Pool Party นะฮะ on กับมินิคอนเสิร์ตนะครับพร้อมทั้งเหล่าดีเจชื่อดังนะครับวันนี้ใครที่อยากจะร่วมสนุกกันไปได้เลยนะครับวันนี้คอนเสิร์ตก็มีไอซ์แลนด์ยูแล้วก็ Slot Machine อีกสักครู่หนึ่งสามโมงเย็นนะฮะเจอกันได้เลยครับกับไอซ์แลนด์ยูนะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะเราก็จะพบกับคอนเสิร์ตของ Slot Machine เต็มรูปแบบอย่างแน่นอน สนุกสนานกันได้ทุกๆโซนนะครับและย้ำเลยครับภายในโซนของชูมูเอ็กซ์ของเราเนี่ยใครที่อยากจะดื่มเครื่องดื่มไปได้เลยครับ True Coffee ของเราเปิดแล้วเครื่องดื่มกาแฟเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมบริการแล้วรวมไปถึงเครื่องดื่มสมุนไพรด้วย หรือใครที่บอกหิวฮะวันนี้ ซี พี ของเราเข้ามาร่วมออกบูธด้วย ราคาพิเศษเลย ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็ยังมีในเรื่องของเฉาก๊วยนมสดไปได้เลยครับ เครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้เย็นสดชื่นกันอย่างแน่นอน รวมไปถึงวันนี้ใครมาร่วมงานกันแล้วย้ำเลยครับคุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังในเรื่องของบุตรหลานด้วยและที่สำคัญครับ ทุกท่านมีโทรศัพท์มีเงินอยู่นำกระเป๋าซองกันน้ำต่างๆเนี่ยฮะทรัพย์สมบัติที่เรานำมาเนี่ยไว้ข้างหน้าเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของทรัพย์สิ่งของมีค่าด้วยนะฮะยังไงก็แล้วแต่วันนี้ทุกท่านมีความสุขครับ และที่สำคัญครับใครที่มาภายอยู่ในงานเนี่ยนะฮะคุณก็สามารถที่จะ มาใช้บริการกันได้นะครับ ใครที่โทรศัพท์แบตหมดมาชาร์จแบตก็ได้ จุดบริการชาร์จแบตของเราอยู่บริเวณด้านขวามือนะฮะมาชาร์จแบตกันได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย มีโต๊ะให้นั่งสบายๆนะฮะเรียนเชิญได้เลย และที่สำคัญครับ ใครที่ถ่ายภาพไปเรียบร้อยแล้วอัพโหลดขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook อย่าลืมแฮชแท็กไว้ด้วยนะที่ เอ็ม ทู เอฟ นะฮะหรือจะเป็น True Oishi Coke นะฮะเราจะได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะกระโดดให้มันสนั่นกรุงนะฮะกลางใจเมืองที่เป็นการเล่นน้ำที่ปลอดภัย แล้วก็ใหญ่ที่สุดที่กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเลยนะฮะบอกเลยครับว่าการสนับสนุนในครั้งนี้นะครับทางหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ นะฮะจับมือร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆเพื่อคนกรุงเทพทุกท่านที่จะได้มาร่วมสนุกกันแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้กิจกรรมของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันมาสร้างปรากฏการณ์การเล่นน้ำที่ปลอดภัยไร้การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นยังไงครับเป็นสถานที่การจัดงานที่ดีมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญครับวันนี้การจัดงานของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ หนังสือพิมพ์แจกฟรีฉบับแรกของเมืองไทย ที่มียอดพิมพ์กว่า หกแสน ฉบับต่อวันแจกฟรีแล้ววันนี้ทั่วประเทศ กิจกรรมความสนุกสนานยังมีกันต่อนะฮะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพบกันอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นกับคอนเสิร์ตของคุณหนุ่มและคุณสวยจูวอยนะฮะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยสำหรับในช่วงนี้ขอให้ท่านมีความสุขกับการเล่นน้ำนะครับกับงานสงกรานต์ เอ็ม ทู เอฟ Presents Bangkok สงกรานต์ Festival สองพันสิบห้า at Central World และสักครู่หนึ่งเจอกันครับ
แรงสูงชีวิตก็